สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับต้นนะครับในช่อง Holyday Tarot ครับ ช่องที่จะรวบรวมเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับไพ่ทาโร่มาฝากคุณนะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกด subscribe กดแจ้งเตือนนะฮะ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปที่ต้นจะนำมาฝากคุณต่อๆไปด้วยนะครับ และแน่นอนเห็นกล่องด้านหน้านะฮะ นั่นก็คือการ unboxing นะครับไพ่ทาโร่นะครับ วันนี้จะเป็นชุด Initiatory นะฮะ Golden Dawn Tarot นั่นเอง จะต้องบอกว่าชุดนี้เป็นชุดที่น่าจะขายดีชุดหนึ่งเลยเนาะ เพราะว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะแรง แล้วก็สีสันสวยงามนะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าสมมติใครเคยเห็นกล่องที่พิมพ์มาก่อนหน้านี้ก็จะเป็นรูปผู้หญิงที่อยู่หน้ากล่องนะ ตอนนี้ก็คือเป็นไพ่ที่พิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับ จากค่าย Lo Scarabeo นั่นเองนะครับ หน้ากล่องนะฮะน่าจะเป็นเห็นสัญลักษณ์แบบนี้น่าจะเป็น Magician นะครับ ด้านหลังนะฮะเป็นธาตุทั้ง4นะครับ ไม้ดาบ น้ำ แล้วก็ เหรียญนะครับ แล้วก็ด้านตรงกลางเป็น Tree of Life ตัวอักษรฮิบรูที่บ่งบอกถึงไพ่ Major นั่นเองนะครับ โอเค ศิลปินที่วาดนะฮะคุณ Giordano Berti นะฮะคนนี้แบบทำไพ่หลายชุดมาก artwork โดยคุณ Patrizio Evangelisti นั่นเองนะฮะศิลปินชาวอิตาเลียนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาแกะดูด้านในกันดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ มันน่าจะเป็นไพ่ที่แบบว่าใช้ดีสำหรับหนึ่งเลยเนาะเขาก็เลยมีการจัดตีพิมพ์ขึ้นมาใหม่ๆเรื่อยๆ บางชุดนะฮะมันเป็นไพ่ที่แบบเอาปริ้นไปแล้ว แล้วเราก็หาค่อนข้างยาก นะครับ แต่ชุดนี้ก็ยังคงมีการทำอยู่ นะ โอเค เดี๋ยวต้นขอเวลาแกะไพ่หน่อยนึงเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับทุกคนเราแกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะฮะตามสไตล์ของสำนักพิมพ์นี้นะฮะก็จะมี booklet เล่มสีขาวเล็กๆมานะครับ ด้านในมีเรื่องของการวางนะครับรูปแบบของการวางไพ่แล้วก็มีเรื่องราวของความเป็นมาของชุดนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วรวมไปถึง keyword สั้นๆนะฮะเกี่ยวกับไพ่แต่ละใบ ตั้งแต่ Major นะฮะไล่ลงมาถึง Minor ก็คือ Chalice นะฮะถ้วย Pentacle เหรียญนะครับ Wands ไม้เท้าแล้วก็ Sword มีดดาบนะครับ เป็น keyword สั้นๆนะครับ แล้วก็อธิบายความเป็นมาเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับ ชุดนี้นะครับ เสร็จแล้วเรามาดู ไพ่แต่ละใบกันดีกว่าฮะ เริ่มต้นนะ cover deck นะครับ2ใบ นะ2ใบใช่ นะครับ หน้าหลัง นะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปที่บอกนะฮะว่าจะเป็นรูปของธาตุทั้ง4นะครับธาตุทั้ง4แล้วก็เรื่องราวของภาษาตัวหนังสือฮิบรูนะครับแล้วก็ Tree of Life นะครับ โอเค มาเริ่มต้นครับ The Fool ตรงตัวเลยครับเด็กนะฮะ เด็กคนหนึ่งที่เหมือน นะครับ เป็นวัยที่อยากรู้อยากลองนะฮะเด็ก มาถึง The Magician ครับและ อุปกรณ์ทั้ง4นะฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญดาบไม้เท้าแล้วก็ถ้วยนะครับ ภาพสวยงามกระดาษโอเคนะสำหรับพิมพ์นี้ไม่ต้องห่วงเลยมาถึง High Priestess ครับ ตรงกลางสังเกตดีๆมี Infinity นะเป็นสัญลักษณ์ Infinity นะครับที่ล้อมตัวผู้หญิงคนนี้อยู่ นะครับ The Empress ครับ The Emperor ครับ นะมีสัญลักษณ์ของราศีเมษอยู่ตรงนี้นะครับ The Hierophant นะครับ พระสังฆราชของเรา Lovers นะครับ เป็นเจ้าชายนะ กำลังช่วยนะครับเจ้าหญิงจากสัตว์ประหลาดนะครับ เป็นความรักที่ไม่มีข้อแม้เนาะเหมือนยอมสละชีวิตเพื่อช่วยอีกคนหนึ่งได้อะไรเงี้ย The Chariot นะครับ นะ ม้าสองตัวนี้บ่งบอกถึงความว่องไวและความรวดเร็วนะที่กำลังแบบว่าเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอยู่นะครับมาถึง Strength นะครับ และ The Hermit ครับ ผู้ทรงปัญญา นะ มีตะเกียงดวงหนึ่งที่แบบว่าเดินไปข้างหน้าครับ หา เดินไปพบกับความสันโดษนะครับการรู้จักตัวเอง นะครับมาถึง Wheel of Fortune ครับ กงล้อของชีวิตนะครับ สีสวยมากทุกคน Justice ครับหมายเลข11สัญลักษณ์มีดดาบและตาชั่งยังคงอยู่นะฮะ Hangman Death ครับ Temperance นะครับ การเปลี่ยนแปลง ด้านหลังสังเกตดีๆ มีภูเขาไฟระเบิดด้วย นะครับ การปรับเปลี่ยนสถานะนะฮะ แล้วก็มาถึง The Devil ครับ ใบที่ 16 ครับ The Tower นะฮะ ใบที่ 17 ครับ The Star ใบที่ 18 ครับ The Moon ใบที่ 19 ครับ The Sun 20 ครับ Judgment 21 ครับ The World The Universe นะฮะสำหรับนี้ใช้ The Universe ใบที่ 1 ของถ้วยครับ Act of Chalice นะฮะ Two of Chalice ไป Three of Chalice ครับ Four of Chalice Five of Chalice ครับ Six of Chalice Seven of Chalice ครับ 7 ถ้วยนะฮะ ความคิดความเพ้อฝันนะครับ Eight of Chalice ครับ Nine of Chalice 9 ถ้วยนะฮะความอุดมสมบูรณ์ และ 10 ครับ Ten of Chalice ครับ ความสมบูรณ์ด้านความรักนะฮะ มาถึง Princess นะครับ of Chalice ครับ Prince of Chalice ครับ Queen of Chalice ครับ และ Knight of Chalice ครับ Ace of Pentacles ครับ Two of Pentacles ครับ มีสัญลักษณ์เป็นงูกินหางนะ Infinity Three of Pentacles ครับ งานคราฟต์งานฝีมือต่างๆ แล้วก็ Four of Pentacles ครับ ความปลอดภัย ความมั่นคงครับ เก็บอยู่เนาะ ถือกุญแจเลยทีเดียว Five of Pentacles ครับ Six of Pentacles ครับ Seven of Pentacles ครับ Eight of Pentacles สำรับนี้อาจจะตีความต่างจาก Rider Waite หน่อยนึงนะถ้าสมมติทุกคนสังเกตดีๆนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าสมมติใครอ่านเรื่องราวตามหน้าภาพเนี่ยก็สามารถอ่านได้นะฮะ Nine of Pentacles ครับ และ Ten of Pentacles Princess of Pentacles ครับ Prince of Pentacles Queen of Pentacles ครับ Knight of Pentacles Ace of Wands Two of Wands Three of Wands Four of Wands Five of Wands Six of Wands ความสำเร็จนะฮะ Seven of Wands การต่อสู้ดิ้นรน Eight of Wands การก้าวไปจุดที่สูงขึ้นไปอีกนะฮะ Nine of Wands Ten of Wands Princess of Wands Prince of Wands Queen of Wands ภาพนี้นะฮะที่เคยเป็นปกกล่องนะฮะก่อนหน้านี้นะครับ และ Knight of Wands ชุดดาบครับธาตุลมของเรา Ace of Swords นะฮะ Two of Swords นะครับ Three of Swords โอ้ ดูเจ็บปวดเนาะ Four of Swords ครับ Five of Swords ภาพแรงใช้ได้เลยนะเนี่ย Six of Swords โอ้ Seven of Swords Eight of Swords ครับ Nine of Swords Ten of Swords Princess of Swords Prince of Swords ครับ Queen of Swords และ Knight of Swords ครับ ครบไปแล้วนะฮะ 78 ใบ ต้องบอกว่าชุดนี้เป็นชุดที่ค่อนข้างจะแบบแรงใช้ได้ทีเดียวนะฮะ เรื่องกระดาษนะ อ่านด้านหลังภาพนะ หลังไพ่โอเคเลยตามแบบฉบับของสำนักพิมพ์นี้นะครับ เรื่องกระดาษนะครับมีคุณภาพดีนะฮะ ปกติเลยนะฮะ ถ้าสมมติใครชอบกรีดไพ่นะครับ กรีดง่ายทีเดียว เรื่องการสับก็โอเคนะ สับง่ายนะครับ รวมถึงคลี่ไพ่สวยงามนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะฮะ หรือว่าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ สามารถนะครับกดแชร์ให้เพื่อนได้ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะ จะเป็นการขอบคุณมากๆเลย รวมถึงเป็นกำลังใจให้ต้นด้วยนะครับ ที่จะทำคลิปใหม่ๆขึ้นมา สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ สวัสดีครับ